ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ไงภมรพามาเที่ยวตามหาลานไถสเก็ตใกล้กรุง ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยา ตอนนี้เรามาอยู่ที่แรกค่ะ เป็นที่ไถสเก็ตติดชายหาดทะเลแบบนี้เลย เรามาถ่ายกันริมทะเลที่นี่คือ Botany Beach Resort พัทยาค่ะ มันคือคาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรมนะคะ คาเฟ่นี้ชื่อว่า Good Old Sea ตรงนี้มันก็คือลานสเก็ตบอร์ดนะคะเขาจะมีลานรอบๆรอบๆไปจนถึงทะเลเลย อยากลอง ไม่รู้เขามีเขามีบอร์ดให้ยืมลองด้วยนะคะ ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวแล้วก็มายืมได้เลย ฟรี เนี่ยค่ะกฎของการที่จะเล่น จี โอ เอส Wave อันนี้ ก็คือรอบละ สามร้อย บาท ห้าสิบ นาที จำกัดผู้เล่นสูงสุดต่อรอบ หก คนนะคะ แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยทุกคนด้วย แล้วก็โปรดระวังบุตรหลานของท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน แล้วก็งดใช้ความรุนแรงนะจ๊ะ จริงๆ หก คนเราก็ว่าเยอะไปแล้ว เล่นสักสองคนกำลังดีอะค่ะ สามร้อย บาท ห้าสิบ นาทีสำหรับใครที่อยากจะฝึก ก็มาได้ที่นี่ ดูบรรยากาศ Good Old Sea ที่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็คือยังอยู่ยังอยู่ที่พัทยา นั่นก็คือ ปาปาบีชพัทยาค่ะ ตอนนี้ที่พามาที่เนี่ยเพราะว่าเขามี ที่เล่นสเก็ตทำใหม่ อยู่ติดทะเลเลยเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น feel หน้าผา วันนี้นะคะมุกก็ได้นัดเอ่อพี่ชายในวงการสเก็ตนะคะ มาคนหนึ่งให้เขามาเที่ยวที่นี่ เดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยดีกว่า เขาชวนชวนมาเล่นสเก็ตกัน ไปเข้าไปข้างในกัน ขอแม่หน่อยค่ะ ไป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  โอ้ยนี่ไงลานสเก็ต เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าเล็กๆ แค่อยู่ตรงหน้าทะเลเนี่ย
ฮัลโหล มานานยังมานานยังสวัสดีครับอ่าน้องมุกน้องมุก โอเค
พี่พีถึงนานยัง
เพิ่งมาถึงเนี่ยถ่ายที่ไหนเนี่ย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ปาป้าบีชนะคะพัทยาเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่เลยจะบอกให้
โอเค อ่าฮะ อื้อหือสีสันสดใสมาก
ดูมีคนล็อกสนาม เออ สวยดีนะ จริงๆแล้วมันก็น่ารักดูดิตรงนี้มี ม
ทุ่งลาเวนเดอร์
ี ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์เราไว้พ่นสี เขาพ่นสีเอาแล้วก็
อืม
เฮ้ยแต่สวยอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
โอ้ยบรรยากาศดีมาก เอามาลองไถกันดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Wisdom Valley ค่ะ
พลุง พลังมาก
Wisdom Valley ก็คืออยู่พัทยาเนี่ยแหละ แต่มันอยู่ตำบลโป่งนะคะ มันก็จะออกจากพัทยามาประมาณ ยี่สิบ นาที ที่นี่เขาแบบจริงจังเรื่องเรื่องนี้มากเลยนะ มันจะเป็นลานแบบว่าสเก็ต เป็นมีสนามวิ่ง ยี่สิบเอ็ด โล แล้วก็มีแบบเป็น ramp มีแบบให้เช่าสนามอะค่ะ เนี่ย
เราอยู่วงใน
เห็นไหมสนามวิ่ง ยี่สิบเอ็ดโลห้าโล
ที่เล่นสเก็ตเจอ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนี้ รอบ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 ๆ lake นะคะ นี่ นี่ วันนี้มาถึงแล้วก็ฝนตกนิดนึงนะ ก็แบบแต่มันเป็นละอองฝนแล้วก็รอฝนก่อนดูบรรยากาศดิ สวยไหม ที่นี่มันก็เหมือน community mall นิดนึงนะคะ มันก็จะมีร้านสเก็ต ร้านเบอร์เกอร์ ร้านอาหาร คาเฟ่เยอะแยะเลย แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีร้านที่เป็น ramp เป็นที่บอกว่าให้เช่า เพจตอนนี้มุกทำชื่อเพจสามสิบบวกแล้วแอลไหนก็ได้
อ่า
มาจากที่เราก็แบบอายุสามสิบกว่าๆแล้วเนาะแล้วเที่ยวเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ทำช่องชื่อช่องว่านี่ไงภมร
YouTube ไปเหรอ
ใช่ค่ะ ช่อง YouTube ทำตั้งแต่สร้างเพจเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ ก็ปีที่แล้ว คอนเทนต์ที่ปัง คอนเทนต์แรกก็ประมาณ พฤศจิมั้งไปรีวิวคาเฟ่หนึ่งเว้ยแถวบางพระ เออแถวบางพระบางพระมันมีคาเฟ่แบบลำธารแล้วเอาเท้าจุ่มน้ำอ่ะเออเป็นร้านกาแฟแล้วแบบว่า เป็นลำธารแล้วนั่งเท้าจุ่มน้ำชิลโคตรอ่ะอันนั้นอ่ะ
ชวนพี่มาที่นี่ไม่ได้ชวนมา รีวิวคาเฟ่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ชวนมาทำอะไรอ่ะ
เออเล่นสเก็ตไงก็เห็นพี่พีมาเล่นสเก็ตพี่พีขายสเก็ตอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เออเนี้ยอะไรเงี้ย
แล้วนี่เล่นมานานยังไง
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเจ็ดวันแล้วเล่นไปถึงไหน
เจ็ดวันก็ถ่ายได้แล้วไงถ่ายได้ก็พอแล้ว
อ่าไหนเขาบอกที่นี่มันถ่ายยากอยู่นะ
แค่นั้นเอง เออไม่รู้ว่าจะรอดไหมแต่ว่า ไม่รู้อ่ะก็ให้พี่พีนี่แหละนำ
ถ่ายโชว์หน่อย
<laughs> ให้พี่พีนำแล้วกัน
ได้ป่ะเดี๋ยวถ่ายโชว์ไปลงเพจไง
พี่พีอย่าพาน้องหัวแตกนะเว้ย
นี่ไงใส่หมวกกันน็อก safety first
จะรอดไหมเนี่ยแต่ว่าอากาศดีอ่ะ
โอเค งั้นถ่ายโชว์หน่อยแล้วนะ
เออเออปะไปถ่ายกัน
ไปครับไป
เหนื่อยมากตรงนี้มันมีเนินทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ต้องหยุดมันไม่ไหวอ่ะครบรอบแล้ว
ครบรอบแล้วนะ โอเค
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะพาพี่พีไปเที่ยวมา
สุดยอด
สามลานเลยจ้า
สามที่สุดยอดมากพัทยาเรา
สามที่เลยพัทยามาใกล้ๆนะคะมาเที่ยวได้
ได้
ปลอดภัยด้วยช่วงนี้
ได้ครับวันนี้ก็
แล้วเดี๋ยวเจอกัน อีพีหน้า
ขอบคุณมากได้ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ค่ะพี่พีสวัสดีค่ะ